มาตัดบักถั่วตั้งแต่ตี 3 กว่า ว้า คนบ่กำลัง เก็บบักถั่ว แกนเตะเอาป่ะ มาซ้ำห้อยเหรอตา อย่าห้อยจริงอะ
มาแต่ 3 โมงได้แต่สามเปา ข้าวเช้ายังไม่ได้กิน ข้าวมื้อกับล้างเลยเนี่ย ก็มีน้ำ
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สำริดรักต่างวัยครับผม มื้อนี้เมนูมะเขือยาว <laughs> โอ้ หน่วยใหญ่คัก มะเขือยาว คันบ่กินมันสิแก่ แต่ว่าก็อ่อนอยู่เด้ครับนี่ ใหญ่แต่ว่าอ่อน จะเฮ็ดเมนูผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะครับผม พอแล้วก็จวดเลย มาซอยมะเขือ มะเขือยาว หมากใหญ่คัก <laughs> อ่อนนี่นี่ คันมันจ่งไว้อีกจักหน้อยนี่ โอ้ คักเลยนี่ ใส่น้ำเกลือก่อนนะครับ โอ้ ได้หลายครับ นี่ มะเขืออันยาวสามหน่วย ทอดนี่ก่อนนะครับ มาผัดกระเทียมนะครับ เอาหมูสับมาใส่ หมูฟักนะครับผม บ่แม่นหมูสับ ซื้อหมูเป็นตอนมาแล้วมาฟักเอา ใช้น้ำเปล่าหน่อยหนึ่งครับ ซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันหอย น้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรส ตามสูตรคนมักนัวก็สิใส่นี่จักหน่อยนะครับ แป้งนัว ทำเก่านี่แหละ กินครั้งละช้อนนะครับผม เนี่ย โอ้โห เอามะเขือยาวที่เราทอดไว้ลงนะครับ มะเขือเทศให้มันเป็นสีสักหน่อย อันนี้ใบกะเพราใส่ตามหลัง ใบโหระพา ใส่ใบอันนี้เลยครับ ใบโหระพา อื้อหือ เป็นครับพี่น้อง <laughs> ผัดมะเขือยาว โอ้โห มาครับบัดนี้ กินข้าวนำกันเนาะ ข้าวกับผัดมะเขือยาว มะเขือยาว ใส่หมูฟัก คักเด้ นี่หน้าตาครับ หน้าตาของมัน ทำครั้งแรกนะครับ ก็เบิ่งสูตรจากอาจารย์ใหญ่ยูทูบนั่นแหละนะครับ บ่เคยเฮ็ด ว่ามะเขือยาวเฮาจะเฮ็ดเมนูอีหยัง ก็มีผัดใส่สามชั้นก็มีนะครับ สามชั้นใส่หมู ส่วนมากจะเป็นผัดหมูสับ แล้วก็ใบโหระพา ลองเบิ่งนำสูตรเขาเจ้าเบิ่งแล้วก็มาลองชิมรสนะครับ อื้อหือ ปาดโธ่ <laughs> แซ่บนัวพอดีครับ พอดีเนี่ย บ่ต้องใส่พริกน้ำปลาครับ แซ่บเลย ฮ้อน ผัดก็ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน มันเข้ากันอีหลีนะครับผม เข้ากันจริงๆ แต่ว่าผมใส่บ่คือเขาเจ้า มีมะเขือเทศเนี่ย มะเขือเทศ บ่มีอันเจ้าใดที่ว่าใส่มะเขือเทศนำเลย อยู่ในยูทูบนะ แต่ว่าผมใส่นะครับ ใส่เพื่อเป็นสีสัน แล้วก็จะมาซิมใส่มะเขือเทศนำ แซ่บคือเก่า แฮงแซ่บสมห้วยๆ เนาะ ส่วนมากนะครับ เมนูมะเขือยาว ที่เฮ็ดกินประจำเนาะ เฮ็ดกินประจำอีหลีก็คือตำมะเขือยาว <laughs> ตำเงี่ยนตำป่นนั่นล่ะ สูตรของมินตา เพิ่นจะเอามะเขือยาว มะเขือยาวเนี่ยไปจี่ไฟ ไฟถ่านนะครับ ดังไฟ ดังฟืน ดังถ่าน เขือยาวไปจี่มันดำ มันเหี่ยวแล้วก็มาลอก ลอกเปลือกมันออก แล้วก็มาตำ ตำใส่หมากพริกจี่ หมากพริกกระเทียมนะครับ หมากพริกกระเทียมหอมแดง จี่ไฟคือกันนั่นล่ะ จี่หรือคั่วนะ เอามาตำ ตำใส่น้ำปลาร้า ใส่น้ำปลาร้า ใส่ผงชูรส กินเลย ประมาณนั้นทุกครั้งเนาะครับ <laughs> อันนี้ครั้งแรกที่ผมทำแล้วก็บ่แม่นมินตาเฮ็ด คนละสูตร <coughs> คนละประเภทครับ ตำนี่ก็บ่แม่นว่าบ่แซ่บเลยครับ แซ่บคือกันนะครับ แซ่บกินกับผัก ว่าสิควบคุมอาหาร ควบคุมน้ำตาล แต่ว่านี่ผมบ่ใส่น้ำตาลแล้วนะ บ่ใส่น้ำตาลเข้าไป มื้ออื่นแล้วนะครับ มื้ออื่นก็ไป <coughs> เจาะเลือดไว้ ตามหมอนัดนะครับ ก่อนวันนัด 3 วันหั่นละนะครับ โอ้โห เยี่ยมเลย กับข้าวที่ผมเฮ็ดทั้งเบิดนะครับ ที่ในช่วงที่มินตาเมือบ้านนี่เนาะ เป็นกับข้าวที่มีหลายเมนูที่ผมบ่เคยเฮ็ดเลย ผมบ่เคยเฮ็ดมาก่อน เคยกิน แต่ว่าบ่เคยเฮ็ดนะครับ เฮ็ดด้วยเจ้าของนี่บ่เคย เพราะว่า <coughs> มีคนเฮ็ดนะครับผม ก็เลยบ่ได้สนใจในเรื่องเฮ็ดกับข้าวกับปลา บัดนี้เฮาอยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่ผู้เดียวก็เว้าพื้นว่าง่ายที่สุดก็คือซื้ออาหารถุง ซื้อเป็นถุงมา ถุงละ 20 บาทมีนะครับ ถุงละ 20 บาท ข้าวก็ 5 บาท 10 บาทเนี่ยก็อิ่ม <coughs> แต่ว่าผมบ่เอานะครับ ผมอยากเฮ็ดเอา ซื้อวัตถุดิบมาแล้วก็มาเฮ็ด เอาหุงเอาเองจั่งซี้เนาะ มันได้มีความภูมิใจนำ เพราะเพิ่นว่าประหยัดกว่ากันบ่ มันก็ การที่เฮาเฮ็ดเนี่ย มันจะเปลืองนะครับ เปลืองกว่าที่เฮาไปซื้ออาหารเป็นถุง แต่ว่าความสุขนะครับ ความสุขนี่คือการที่เฮาได้ลงมือเฮ็ด <laughs> นี่ครับ โอ้ คักๆ เฮ็ดออกมาแล้วเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วก็ภูมิใจเด้ครับ เนาะ การกินก็ คงดำเนินต่อไปอยู่นะครับ การกินดำเนินต่อไป <coughs> จะเว้าเรื่อง คน อยู่ฝั่งพุ่นนะครับ มินตรานะครับส่งข้อความส่ง วิดีโอสั้นมาให้ ตั้งแต่ ตี 4กว่านะครับเมื่อคืนนี่ ตี 4กว่าส่งมาคลิปแรก มืดๆนะครับเดี๋ยวผมเอาลงเนี่ยตามนี้แล้วครับเนี่ยตามนี้เลยเอามาทางนี้อ่ะ เบี่ยงให้อันวิดีโอตัวนั้น ไปใส่ไฟ ปานว่ากรีดยางหมดแล้วครับ <laughs> ไปเกี่ยวหมักทั่วไปเก็บบักทั่วเขาบ่ได้เอิ้นไปเกี่ยวดอกเขาเอิ้นไปเก็บบักทั่ว
มาทำงานเกาหลี
นะครับ
มาตัดบักถั่ว ตั้งแต่ตี 3กว่า ว้าคนบักหลาย
คือจังพากันไปแต่เช้าแท้ แล้วก็ส่งมาอีก2คลิป ส่งมาอีก2คลิปสั้นๆนะครับบ่เว้าดอก นะครับเนี่ยตามเนี่ย อันนี้6 โมงกว่าๆ6 โมงนิดๆเลยล่ะนะครับส่งมา ป๊าดโถ <laughs> ไป 2มื้อ
ยันแต่ออกมา
ไป2มื้อก่อนหน้านี้ไปมื้อวานก็บ่ได้เก็บนำเขา
มาซ้ำห้อยหรอตา เดี๋ยวหอยเจ๋งอะ
ไปมื้อก่อนก็บ่ได้เก็บนำเขาว่าคนหลายแล้ว คนพอแล้ว เมื่อบ้านเช้าว่าซั่นนี่
มาแต่3 โมงแล้วแต่สามเปาข้าวเช้ายังไม่ได้กิน ข้าวมืดกับล้างเลยเนี่ยก็ไม่น้ำ
นี่คือการที่ว่าหาเงินกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละกีบ ก็คือไปตั้งแต่มื้อไปนะครับก็คือ เพียวๆเลยนะครับ เพียวๆแบบบ่มีเงินเข้ามาแม้แต่บาทเดียวนะครับ ก็คือ ใส่เงินที่เอาไปจากที่ละจากที่ผม ให้ติดตัวไปนะครับก็บ่หลายหรอกนะครับก็ หมื่นกว่านะครับผม ไปพ่อได้ซื้อกับข้าวกับปลาสู่ลูกสู่หยังกินนะครับก็ว่าสิไปอยู่จักหนึ่งอาทิตย์เนาะ แล้วมันบ่แม่นที่แล้วเนาะครับบาดนี้เงินจุ่มนั่นก็เบิดแล้วล่ะนะครับเงินที่เอาไปครับ เรียบร้อย ได้เลยเอาตลอดเลยก็ได้ อยู่บ่ได้อีหลีนะครับถ้าขาดเงิน เพราะว่าโลกทุกมื้อนี่เศรษฐกิจทุกมื้อนี่นะเฮาจะ ล้วนแล้วแต่เงินนี่ครับ เดี๋ยวเห็นอยู่ซุมื้อนี่เงินตลอดเลยนะครับเงินทั้งนั้นน่ะ นะครับ ถามว่ามะเขือเจ้าของนี่ถามว่าเป็นเงินไหมเป็นดิ ซื้อต้นมันมาต้นละ10 บาท มาปลูก แล้วเฮาใส่ปุ๋ยพรวนดินเฮาได้ดูแลบ่เฮาได้รดน้ำบ่น้ำที่ไปรดเป็นเงินไหมเงินทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างเป็นเงิน จะว่าเป็นของฟรีนะครับ ถึงเจ้าของจะปลูกกินเองก็ไม่ใช่ของฟรีนะครับ เป็นของที่ได้ลงทุนทั้งหมด อิหยังแม่นหมด ที่ใช้ๆ กันทุกๆ วินาทีนะครับ เป็นเงินทั้งหมด การใช้จ่ายก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับ ถ้าเฮาประหยัดได้ เฮาก็เงินที่เฮาหามา เฮาก็ใช้ได้โดน ถ้าผู้ใดหน้าใหญ่เนาะ เงินเดือนออกมามื้อนี้ไปหาอยู่หากิน เอ้ย เข้าร้านอาหาร น้องๆ น้อง เอานี้มา น้องๆ เอานี้ อ่ะ เอานี้ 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 สั่งเอา สั่งเอา คือบ่เคยได้กินนี่ อ่ะ จ่ายไป อีกบ่เกิน 3 มื้อ ได้ยืมอีกแล้ว เงินออกบ่พอ 3 มื้อ ได้ยืมอีกแล้ว อยู่จั่งซั้นนะครับ เงินเดือนออกมาก็ใช้หนี้ ใช้หนี้ เหลือใช้หนี้ หรือเผลอๆ คันมันใช้หนี้ก็ยังดีนะครับ ถือว่าคุณมีคุณธรรม ได้เงินมา อ๋อ ลืมหนี้นะครับ เวลาอยากได้กับเขาเนี่ย โอ้ย ไปกราบไปไหว้ เวลาได้เงินมา เจ้าของมีเงินมา มิดจัด บ่ฮอด บ่คิดฮอดผู้ที่เขาให้เงินเจ้าของยืมในตอนที่เจ้าของเดือดร้อนเนี่ย อันนี้ก็บ่ดีนะครับผม เอ้า นี่คือการใช้ชีวิตเนาะ ประจำวัน ผมก็ใช้ชีวิตอยู่นี่ มินตาก็ใช้ชีวิตอยู่พุ้น จนกว่าว่าจะได้กลับมา เพราะว่ามันมีภารกิจเนาะ เว้าหลายรอบก็เว้าอีกก็บ่เป็นหยังดอก ก็จนกว่าว่าจะงานของน้องแตงโมจะเสร็จสิ้นนะครับผม มื้องานอีหลีเป็นทางการแล้วนะครับ วันที่ 13 วันที่ 13 มัดแขน เขาเพิ่นเอิ้นมัดแขนเนาะครับ มัดแขนทั้งลูกทั้งแม่นั่นแหละนะครับ หลานน้อยก็เกิดวันที่ 13 ก็ครบเดือนพอดี ออกเดือนพอดีนะครับผม ถ้าบ่ออกเดือนนี่เข้าเฮือนเจ้าของบ่ได้เด้ครับ อันประเพณีฮีตคองของเขาเจ้า ถ้าคนบ่มีเฮือนผู้อื่น เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ถ้าออกเฮือน ออกลูกต้องไปอาศัยอยู่เฮือนผู้อื่นบ่ จนครบเดือนหนึ่งจั่งค่อยได้เข้าบ้าน โอ้ ก็แปลกเหมือนกันนะครับ <laughs> เอ้า ก็อันนั้นคือประเพณีเพิ่นเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ยาวพอสมควรนะครับผม กินข้าวกับผัดมะเขือยาวเนาะ เอา เจอกันคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ คลิปนี้ สวัสดีครับ